ปึ๊บแสดงสุดยอดไปเลยนะครับได้ ice wall มาใหม่กำแพงวัดเทนิกหรือฟิลลี่นะครับหรือว่ากำแพงวัดเซาหลินนะครับสวยสุดยอดไปเลย
PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ID เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับนามิตรหลักนักเล่นเกม Garena Free Fire ทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับนะสำหรับคืนนี้นะครับในกับผมนะครับนักกับรายการ God Game Mercy นะครับนะสำหรับคืนนี้นะครับนะผมจะมาสอนนะครับนะรับเพชรฟรีแล้วก็เป็นในหน้าแจกโค้ดฟรีแล้วก็เป็นในหน้าการรีวิวกิจกรรมนะครับแบบ3วิธีเลยนะครับนะสำหรับคืนนี้นะครับนะก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่ากิจกรรมอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะครับนะเดี๋ยวผมจะพารีวิวเลยคลิปนี้นะครับนะขอ200ไลค์นะครับใครอยากได้เพชรนะครับนะ1,060 เพชรนะครับแบบฟรีๆนะครับนะผมจะแจกให้นะครับนะเมื่อวานผมมี740เพชรวันนี้ผมมี1,200แล้วก็คือแบบ เพชรเข้ามาเรื่อยๆอะครับประมาณนั้นเลยนะครับนะก็แขกได้1,060เพชรอย่าลืมทำตามกติกากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะเดี๋ยวผมจะแจกให้ได้เข้าผมนะแล้วก็กิจกรรมที่ผมจะมารีวิวสำหรับคลิปนี้นะครับนะขอคนละไลค์ขอคนละแชร์คลิปนี้ครบ200ไลค์ผมจะมาแจกเพชรให้นะครับ ขบวนการฟังสเตอร์นะครับเป็นกิจกรรมตรวจเตรียมตัวขึ้นขั้นนะครับถล่มไอเทมสุดแนวเป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับนะใช้เพชรในการ ถูกๆนะสำหรับกิจกรรมนี้ไม่แพงมากนะครับนะก็ครั้งแรกระดับเล็กให้ใช้60เพชรนะครับในการสุ่ม Lucky Diamond นะครับแล้วก็ระดับกลางนะครับใช้60เพชรในการสุ่ม skin ปืน MP40 ระดับใหญ่199เพชรในการสุ่มเป็นด้านหัวแล้วก็กระเป๋านะครับแล้วก็เป็นด้านEVO นะครับ แล้วก็ระดับหายาก399เพชรนะครับการันตีของถาวรก็คือประมาณนี้เลยนะครับนะประมาณนี้นะครับนะก็ ระดับตำนานก็คือระดับสูงสุดคือ999เพชรได้เป็นเซตนะครับนะประมาณนี้ระดับตำนานเหมยฟางตำนานเหมยฟางเริ่มแต่วันที่17นะครับถึงวันที่23เมษายนนี้นะครับดูก่อนใช่หรือเปล่าใช่นี่ครับนะมาถึง23นี้นะครับนะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้หมุนครั้งแรก9เพชรหมุนครั้งที่2 49เพชรหมุนครั้งต่อไปก็ประมาณ99เพชรนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ของนะครับ กิจกรรมนะครับนะเป็นในด้านคลาสออนไลน์ได้ของไอเทมสุดแรงนะครับประมาณนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับนะใครที่อย่าลืมมา login กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับนะก็เข้ามาจากนั้นนะครับก็อย่าลืม login นะครับปึ๊บ แล้วก็จะได้มาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับอันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ใครอยากได้อะไรก็สามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ที่แบบผมรีวิวประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรมเติมเพชรครบรับเพชรนะครับนะอันนี้ก็คือแบบประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็กระทะผมว่ามันไม่แรงผมก็ไม่อยากได้นะสำหรับกิจกรรมอันนี้นะครับนะผม มีกิจกรรมที่แรวันนี้ก็คือกิจกรรมแลกโทเค็นไฟอันนี้มาใหม่ล่าสุดเป็นไฟบูมนะครับ เป็นเริ่มแต่วันที่ 22 หรือว่าวันนี้ 22 เมษายนนี้ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับจากกิจกรรมนี้นะครับนะก็ใช้โทเค็นไฟเอามาแลกเป็นทางด้านนะครับนะกำแพงวัดเซาหลินหรือเปล่านะประมาณนี้ไม่รู้นะครับ ผมจะไปสุ่มกันเลยหาว่าสุ่มยังไงกดเข้าร้านค้านะครับ ประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ มันจะมีกิจกรรมมาใหม่เพชรน้อยนะครับต่อยหนักก็ประมาณนี้นะครับเราจุกๆก็คือตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวจะรีวิวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ สกิจกรรมนี้นะใครมีเพชรอันไหนอยู่นะครับ สมมุติเรามีเพชรมากกว่า 498 ไปแล้วก็ต้องจ่าย 150 บาทสำหรับ 520 เพชรอันนี้นะครับ แล้วก็ 250 เพชรถึง 490 เพชรนะครับ ก็จะจ่าย 128 บาท 100 ถึง 249 เพชร ก็คือจ่าย 99 บาทได้ 520 เพชร0เพชรหรือว่าเราไม่มีเพชรเลยหรือถึง 99 เพชรเนี่ยเราก็จะจ่ายเพียงราคาแค่ 66 บาท ได้เป็นเซต แบบเพชรสุดคุ้มไปเลย520 เพชรนะครับ แบบราคาถูกๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปซื้อสำหรับไอวอลนี้ก็จะเป็นกล่องลุกไหม้นะครับ เป็นกล่องแบบเอาไอวอลมาแลกกำพางวัดเซาหลินแบบ สวยๆนะครับนะกำแพงวัดเคนิกนะครับฟูลี่นะครับฟูลี่นะก็เป็นหน้านี้เลยนะครับนะก็ใครอยากได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับคลิปนี้แจกเพชรนะครับ1,060เพชร1รางวัลก็สามารถไปสุ่มกันได้1รางวัลละกันนะครับเดี๋ยวผมจะพามาสุ่มละกันนะสำหรับกิจกรรมนี้ ไม่มีรถด้วย เปิดปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ นะครับ เกลือก็อยู่ในเกณฑ์เกลือนะครับ ปั๊บ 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 อยู่ในเกณฑ์เกลือนะ ได้สเก็ตบอร์ดเฉย อะไรเนี่ย ปั๊บ กิจกรรมบั๊กหรือเปล่า ต้องมาดูตรงนี้ เราได้เท่าไหร่แล้ว เรามาดูก่อน ทุกคนเราได้นี่ไป ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อเลยไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น นะครับ ไปต่อปั๊บ ปั๊บ มันเกลือจังวะคนอื่นเขาได้กันนะ สำหรับวันเนี้ย แต่ผมมันแบบได้กล่องแบบเน่าๆอ่ะ อ้าวได้กองไอ้นั่นนะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันได้เฉยเลยเว้ยทุกคนแต่มันไม่ได้นะคือผมต้องแลกครับ ไม่เป็นไรปึ๊บแสดงสุดยอดไปเลยเนี่ยครับได้ ice wall มาใหม่กำแพงวัดเทนิกหรือฟิลลี่นะครับหรือว่ากำแพงวัดเซาหลินนะครับสวยสุดยอดไปเลยนะครับสวยมากนะ โอเคนะครับนะก็กระทะผมขาดอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็เข้าไปเติมที่หลังแล้วกันนะครับนะประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมคลิปนี้ผมจะไปแจก item code แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวกันหน่อยสักนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เลื่อนได้ไป นี่นะครับสำหรับ ice wall นี้นะครับเป็นอันนี้เลยนะครับนะสวยสุดแรงสุดยอดแบบ Exclusive นะครับประมาณนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแจก item code แบบใช้ได้ทุกคนกันแหละครับผมนะก็อย่าลืมนะครับนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอกดละไลค์นะครับขอคนละไลค์ขอคนละแชร์200ไลค์เมื่อไหร่นะครับแจกทันที 1,060 เพชรแล้วก็ไปสุ่มอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้แจก item code ที่สามารถใช้ได้ทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้า item code กันเลยนะครับนะแล้วก็ผมจะเด้ง item code ให้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็เด้งมาเลย เอาไม่ดังเอาใหม่ ปั๊บนี่นะครับนะประมาณนี้นะครับใส่ item code ก็อย่าลืมไปใส่กันได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะบ๊ายบาย
The piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our